สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับแม่แสบอีกแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้แม่แสบมีวิธีการทำพริกผัดกะเพราแบบง่ายๆนะคะ และนี่ก็เป็นพริกนะคะพริกชี้ฟ้านะคะ แม่แสบปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ และก็มีกระเทียมด้วยเนาะขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะตั้งกระทะเลยนะคะ แม่แสบก็จะใส่น้ำมันนะคะ ลงไปนะคะ เพื่อทำการผัดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรารอจนน้ำมันร้อน เราก็ใส่พริกแกงลงไปเลยนะคะ ส่วนผสมในการทำนะคะ แม่แสบก็จะใช้ พริกแกงแดงนะคะ หรือว่าพริกแกงเผ็ดนะคะ เป็นส่วนผสมในการผัดนะคะ แม่แสบก็จะยีนะคะ หรือว่าละลายให้พริกกับน้ำมันนะคะเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่แสบก็จะนำ พริกที่แม่แสบปั่นหรือบดไว้นะคะ กับกระเทียมเทใส่ลงไปเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ แม่แสบใช้ทำที่ร้านอาหารนะคะ รับประกันและก็ confirm เลยนะคะ ว่าเป็นสูตรเด็ดแล้วก็อร่อยมากนะคะ วิธีที่แม่แสบทำนี่นะคะพริกผัดกะเพราเพื่อสะดวกในการทำผัดกะเพราขายนะคะ แม่แสบจะทำใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ วิธีการผัดของแม่แสบก็แม่แสบจะใส่น้ำมันนะคะ ถ้ารู้สึกว่า มันติดกระทะหรือว่าฝืดเกินไปนะคะ เราจะใช้น้ำมันหล่อลื่นนะคะ ในการผัดนะคะ แม่แสบก็จะผัดไปเรื่อยๆนะคะ ข้อควรแนะนำนะคะ เราควรจะคนตลอดเวลานะคะ เพราะว่าจะได้ไม่ติดก้นกระทะนะคะ เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สีสัน พริกผัดกะเพราของแม่แสบนะคะ น่าทานมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะคะ ก็สามารถไปลองทำได้เลยนะคะ ส่วนผสมนะคะจะไม่ยุ่งยากเลยนะคะ ก็มีพริกชี้ฟ้านะคะ กระเทียมตามด้วย พริกแกงเผ็ดนะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้นะคะแม่แสบก็ผัดได้ที่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ แม่แสบก็จะมาผัดนะคะ ผัดกะเพราโชว์นะเพื่อนๆนะคะ โดยเมนูในวันนี้นะคะ แม่แสบก็จะมาทำมะเขือนะคะ เป็นเมนูที่ขายดีมากๆเลยนะคะ ในทางร้านของเรานะคะ เดี๋ยวแม่แสบจะผัดโชว์เลยนะคะ ตอนนี้ตั้งกระทะเรียบร้อยแล้วแม่แสบก็จะตักพริกผัดกะเพรานะคะ ที่ เราเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ นี่นะคะ แม่แสบก็จะใช้ไก่นะคะ จะผัดโชว์ให้เพื่อนๆได้รับชมก่อนนะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ แม่แสบก็ขายดีมากๆเลยนะคะ ถือว่าเป็นเมนูเด่นของทางร้านเลยนะคะ ตอนนี้แม่แสบก็จะใส่น้ำมันหอยลงไปนะคะ น้ำมันหอยของแม่แสบนะคะ ก็เป็นสูตรที่แม่แสบทำที่ร้านนะคะ แม่แสบจะหมักไว้ และก็คนส่วนผสมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ปรุงส่วนผสมไว้ให้เรียบร้อยเลยนะคะ ขั้นตอนนี้แม่แสบก็จะใส่พริกชี้ฟ้านะคะ ตามด้วยพริกไทยสดนะคะ ลงไปนะคะสำหรับเมนูมะเขือผัดกะเพรานะคะ ของแม่แสบนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆมาติดตามรับชมนะคะ ว่าจะน่าทานขนาดไหนนะคะ ผัดจนไก่สุกนะคะทุกคนสำหรับมะเขือนะคะแม่แสบก็จะนำมะเขือไปทอดก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆสนใจวิธีการทำมะเขือนะคะก็ทิ้งคอมเมนต์มาให้แสบได้นะคะเดี๋ยวแม่แสบจะมาทำโชว์ให้ดูนะคะขั้นตอนนี้นะคะพอไก่สุกแม่แสบก็ใส่ใบกะเพราลงไปเลยนะคะสีสันน่าทานมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่อไปนะคะเราจะไปตักใส่ลูกมะเขือกันนะคะและนี่นะคะก็เป็นมะเขือที่แม่แสบทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตักใส่ไปเลยค่ะน่าทานมากๆเลยนะคะทุกคน สำหรับวิธีการทอดมะเขือของแม่แสบนะคะก็ นำ มีดนะคะทิ่มลูกมะเขือให้ทั่วนะคะหลังจากนั้นก็ นำลงไปทอดทั้งลูกเลยนะคะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะผัดไส้ออกมาแล้วน่าทานมากๆเลยนะคะก็ตักใส่เรียบร้อยแล้วนะคะเมนูนี้ก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าแล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจคลิปนี้ก็สามารถทำตามได้เลยนะคะสูตรเด็ดง่ายๆนะคะวิธีเก็บรักษาก็ใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะใส่กล่องปิดฝาให้สนิทนะคะแล้วพบกันใหม่กับแม่แสบนะคะขอบคุณค่ะ